มาพบกับ JK โนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนนำเสนอที่ดินราคาประหยัดค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะ ที่ดินเปล่าถมแล้วค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยกันนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 64 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง มีไฟฟ้ามีประปานะคะ เป็นประปาของหมู่บ้านค่ะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ วิวดีบรรยากาศดีนะคะ เป็นธรรมชาติมีความเป็นส่วนตัวค่ะ แปลงนี้ราคาเพียง 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในตำบลปากช่องอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ราคาถูกๆ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ทางด้านผู้ขายได้แจ้งไว้ว่า ปกติงานละ 150,000 บาท แต่แปลงนี้นะคะ เจ้าของต้องการขาย 1 ไร่ 64 ตารางวา 350,000 บาทเท่านั้นค่ะ JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นัดไปชมพื้นที่ชมเอกสารกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับเวลานี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ